การเลือกตั้งนายกเทศมนตรียังเป็นอีกสนามการเมืองท้องถิ่นที่รออยู่นะคะ ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเป็นหัวเมืองทางเศรษฐกิจของภาคใต้ที่สำคัญและก็น่าสนใจค่ะ แต่ก็มีหลากหลายปัญหาที่สะสมและรอการแก้ไขอยู่ ตอนนี้ผู้สมัครรับเลือกตั้งนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่ครั้งนี้ ต่างพากันชูนโยบายเข้ามาแก้ไขปัญหาต่างๆ โดยเฉพาะการพัฒนาเมืองให้กลับมารุ่งเรืองด้านการท่องเที่ยวอีกครั้งหนึ่ง ช่วงนี้ไปติดตามเพิ่มเติมกับคุณติชิลาพุทธสารพันธ์รายงานจากหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ คุณติชิลาคะ
ค่ะยิ่งโค้งสุดท้ายต้องเรียกว่าการเลือกตั้งนั้นหลายๆคนนะคะก็มีการต่างลงพื้นที่หาเสียงกันอย่างคึกคักนะคะขณะเดียวกันค่ะก็มีกระแสข่าวในเรื่องของการโจมตีผ่านสื่อโซเชียลมากขึ้นในช่วงโค้งสุดท้ายนี้ค่ะ แต่ละปีเทศบาลนครหาดใหญ่จังหวัดสงขลานั้นจะมีงบประมาณในการบริหารจัดการไม่ต่ำกว่า 1,800 ล้านบาทนะคะทำให้การเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีเทศบาลนครหาดใหญ่ครั้งนี้การแข่งขันจึงดุเดือดนะคะโค้งสุดท้ายก่อนการเลือกตั้งป้ายหาเสียงและรถหาเสียงจึงตะเวนไปทั่วเมืองหาดใหญ่เช่นเดียวกับการลงพื้นที่ของผู้สมัครแต่ละคนค่ะโดยเฉพาะผู้สมัครนายกเทศมนตรีเทศบาลนครหาดใหญ่รอบนี้ที่มี4คนนะคะความสนใจของคนในพื้นที่ทำให้เวทีดีเบตประชันวิสัยทัศน์ผู้สมัครนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่ที่ศูนย์ข่าวภาคใต้ ThaiPBS ไฮเคเบิลทีวีและเครือข่ายภาคประชาชนจัดขึ้นที่โรงยิมเนเซียมสนามกีฬาจิรนครจึงมีกองเชียร์ของแต่ละคนเข้าร่วมจำนวนมากนะคะโดยปัญหาหลักๆที่หลายคนอยากให้ผู้ที่ได้รับเลือกเข้ามาแก้ไขก็คือปัญหาน้ำท่วมเมืองหาดใหญ่ปัญหาการจราจรติดขัดจนถูกจัดอันดับ1จาก500เมืองทั่วโลกที่มีรถติดจากการสำรวจของบริษัทเทคโนโลยีที่มีความเชี่ยวชาญด้านข้อมูลการจราจรระดับโลกจากประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะรวมถึงปัญหาขยะความโปร่งใสในการบริหารจัดการงบประมาณและการส่งเสริมการค้าและการท่องเที่ยวหาดใหญ่ให้ไม่ให้เป็นเพียงแค่เมืองทางผ่านเท่านั้นนะคะโดยพลตำรวจโทสาครทองมุนีอดีตนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่ชี้ว่าอยากสานต่อเพื่อนำอำเภอหาดใหญ่ไปสู่เมืองอนาคตและย้ำถึงความโปร่งใสของการจัดสรรงบประมาณช่วง 4 ปีที่ผ่านมาพร้อมชูผลงานเด่นเช่นการผลักดันโครงการไฟฟ้าจราจรอัจฉริยะหรือกล้อง CCTV อัจฉริยะค่ะ ด้านคู่แข่งคนสำคัญอย่างนายณรงค์พร ณ พัทลุงที่เคยแพ้การเลือกตั้งรอบที่แล้วย้ำถึงความล้มเหลวในการบริหารจัดการปัญหาในช่วง 4 ปีที่ผ่านมาพร้อมชูนโยบายสร้างโรงพยาบาลแห่งใหม่เพื่อแก้ปัญหาความแออัดของการให้เข้ารับการบริการในสถานพยาบาลค่ะ
พยาบาลเหมือนกันรอคิวตั้งแต่ตี 5กว่าได้ตรวจบ่าย 2ผมไปนั่งเจอว่าไงป้าอีก3 เดือนได้ตรวจพี่น้อง รอคิวเอ็กซเรย์ รอคิวผ่าตัดคนขับรถผมอะรอคิวอยู่6 เดือนตายก่อน ผมบอกผมจะทำโรงพยาบาลให้พ่อแม่พี่น้องบอกงบไม่มี
ความโปร่งใสไม่ต้องกลัวครับ ผมเป็นลูกผู้ชายพอ ผมไม่เป็นอีแอบอยู่ข้างหลังในการด่าทางโซเชียล การทำงาน 4 ปีที่ผ่านมานั้น อาจจะมีผิดพลาดอยู่บ้าง มีข้อเท็จอยู่บ้างส่วนหนึ่งแต่มีข้อจริงอยู่ด้วยในส่วนนั้น เป็นของธรรมดาในการทำงาน ประชุมสภาทุกครั้งเราถ่ายทอดสดทุกครั้ง
ขณะที่พันเอกสุชาติจันทรโชติกุลยังคงเน้นย้ำถึงจุดยืนพร้อมโปรยยาหอมจะส่งเสริมความเข้มแข็งทั้งทางด้านเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวระดับชุมชนเพื่อสร้างเมืองและสร้างเงินรายได้ให้คนในพื้นที่นะคะ ส่วนนายพีรวุฒิวิชัยดิษฐกิรติการใช้ความสดในฐานะคนรุ่นใหม่เพื่อขอโอกาสเข้ามาพัฒนาเมืองหาดใหญ่ด้วยการใช้เทคโนโลยีทั้งการจัดการปัญหาการจราจรที่ติดขัดปัญหาขยะรวมถึงมาตรการความปลอดภัยภายใต้การบริหารงบประมาณแม้ว่าจะมีจำกัดค่ะ
คือสงครามในอดีตครับที่เราควรจะทิ้งมันไว้ข้างหลังได้แล้วครับ ผม อยากจะบอกแบบนี้ครับว่า ยิ่งเรามีงบประมาณจำกัดแค่ไหน ยิ่งต้องกู้ให้น้อยแค่นั้นครับไม่ใช่ กู้มาเติมหนี้ให้กับงบประมาณ เนี่ยอยากจะถามใจของคนรุ่นใหม่ๆดูนะ ถ้าวันนี้พ่อแม่จากไปพวกเราต้องรับหนี้ดีใจไหมครับ มันน่าเศร้านะฮะ
พี่น้องไปคิดในเรื่องของ การกำจัดขยะ ไปคิดในเรื่องของน้ำท่วมขัง พี่น้อง ไปคิดในเรื่องของ เทศกาลที่สำคัญวันเด็กหรือวันสงกรานต์เพราะฉะนั้น130 ล้านให้กับชุมชน ทุกชุมชนถือว่าเป็นการกระจายการเงินการคลังและอำนาจของเทศบาลครับพี่น้องครับ
จากผลการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่นี่นะคะประมาณ 105,000 คนค่ะมีผู้ออกมาใช้สิทธิ์65%ในการเลือกตั้งนะคะแต่ว่าการขับเคี่ยวที่สูสีคาดว่าจะมีประชาชนออกมาใช้สิทธิ์มากขึ้นโดยกกต.ประจำจังหวัดสงขลาตั้งเป้าว่าอาจจะมีผู้ออกมาใช้สิทธิ์ไม่ต่ำกว่า75%ค่ะค่ะคุณออนศินีคะไม่เพียงแค่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเท่านั้นนะคะแต่ว่าที่จังหวัดสงขลานั้นมีส่วนของเทศบาลต่างๆที่จะมีการจัดการเลือกตั้งครั้งนี้รวมทั้งสิ้น48 เทศบาลด้วยกันนะคะแต่ว่ามี 6 เทศบาลค่ะที่ไม่มีการส่งผู้เข้าแข่งขันร่วมกันนะคะซึ่งแน่นอนว่าพวกเขานั้นก็จะต้องไปแข่งกับเสียงโนโหวตค่ะ
คุณติชิลาคะฟังจากที่มีการดีเบตมีการปราศัยกันบนเวทีเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเห็นว่าสนามนี้เนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆนะคะดุเดือดแต่ว่าในช่วงโค้งสุดท้ายนี้มีเรื่องร้องเรียนถึงความไม่ชอบมาพากลมาที่กกต.บ้างแล้วหรือยังคะ
ค่ะเมื่อสักครู่ดิฉันได้มีโอกาสโทรศัพท์ไปสอบถามผู้อำนวยการกกต.ประจำจังหวัดสงขลานะคะว่ามีเรื่องร้องเรียนมาแล้วหรือไม่ท่านบอกว่าตอนนี้ยังไม่มีนะคะแต่ว่าในส่วนของการแข่งขันที่ดุเดือดนั้นทำให้ทางกกต.จำเป็นจะต้องส่งหน่วยเคลื่อนที่เร็วรวมถึงหน่วยด้านการข่าวและมีความเป็นไปได้ค่ะว่าหลังผลการเลือกตั้งไปแล้วก็อาจจะมีการร้องเรียนเพิ่มเติมค่ะคุณออนศินีคะ
ขอบคุณคุณติชิลาค่ะ รายงานจากหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะ ที่นี่เป็นเพียงหนึ่งสนามเท่านั้นในการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีเทศบาลนครค่ะ จะรู้ผลกันในวันที่ 11 พฤษภาคมนี้นะคะ